บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย จี พี เอส ไอ แอม สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ เอส บี ไอ ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาดรับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นวันนี้กับดิฉัน Thanawan Panthachot ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ย่อตัวลงไปปิดในแดนลบนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ เปิดมายังคงอยู่ในแดนลบต่อนะคะ แต่ว่าตลาดลงไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้พลิกกลับมาบวกแล้วนะคะ ก็บวกบวกลบลบอยู่ในบริเวณบวกลบประมาณ หนึ่งถึงสอง จุดนะคะ ตอนนี้บวกขึ้นมานิดนึงค่ะ เซ็ต Index อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดแปดห้า จุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันนะคะ กับคุณนิพนธ์ชวนประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นที่เริ่มมีการย่อนะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ต่อเนื่องนะคะ พี่นิพนธ์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ก็ยังไม่จะอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ เราต้องดูแนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อย สี่ร้อยยี่สิบเก้า จะเป็นแนวรับสำคัญนะฮะเพื่อให้ดูว่าเป็นการปรับฐานในวันนี้วอลุ่มก็ควรจะน้อยๆนะฮะคิดว่าตลาดคงยังไม่วิ่งขึ้นช่วงนี้เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์เริ่มแข็งค่าขึ้นมาใหม่นะฮะก็จะมีผลกระทบกับราคาน้ำมันให้ราคาน้ำมันลงนะฮะเนื่องจากตลาดที่เราเนี่ยเป็นการนำโดยกลุ่ม
ค่ะ
commodity นะครับเมื่อราคาน้ำมันลงเนี่ยหุ้นน้ำมันก็จะหยุดพักฐานนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะของการย่อดีๆนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะเข้าไปซื้อเก็งกำไรใหม่นะฮะจากจากตรงนี้ไปเป็นการเก็งกำไรทั้งหมดนะครับ
เก็งกำไรนะคะ
ไม่ไม่มีเป็นการเก็งกำไรทั้งหมดไม่มีการลงทุนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าตลาดยืนอยู่แบบนี้ในช่วงเช้าเนี่ยหุ้นเล็กหุ้นน้อยก็จะมานะครับ
ค่ะ
ก็ดูช่วงบ่ายช่วงบ่ายจะมีแรงขายออกมาอีกไหมนะครับให้ดูวอลุ่มของตลาดถ้าไม่เกินนะครับไม่เกิน สามหมื่นแปดพัน ล้านหรือยิ่งน้อย สามหมื่นห้าพัน ล้านก็เป็นจังหวะที่เขาไปซื้อเพื่อจะเพื่อจะขึ้นต่อในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้น่าจะซึมๆนะ
ค่ะสำหรับการย่อที่ให้ไว้ตามแนวรับนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเข้าไปเก็งกำไรคือจะต้องไปเลือกหุ้นกลุ่มไหนดีคะ
มันไม่เป็นกลุ่มมันจะเล่นเป็นรายตัวนะฮะคือหุ้นที่มันลงอ่ะเราก็เข้าไปซื้อนะฮะ
รายตัวนะคะ ค่ะ
ลงแล้วก็อย่าอย่าซื้อหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆยกตัวอย่างว่าแรงขายที่เกิดขึ้นใน ซี พี แอล นะครับเป็นแรงขายแล้วเพราะนั้นเราก็อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อนะฮะดูว่าแรงขายนั้นเป็นแรงขายชั่วคราวหรือเปล่านะฮะแต่การลงมาของสผวันนี้วอลุ่มหายไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ดูหาจังหวะที่จะเข้าไปซื้อใหม่นะครับ
ค่ะ
คือในเก็งกำไรในขาขึ้นเนี่ยยังหุ้นที่เป็นขาขึ้นก็มีมีกลุ่มน้ำมันนะฮะแล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับโรบินโฮมโปรพวกนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะแต่เวลาซื้อต้องซื้อตอนที่มันย่อตัวนะครับ
ค่ะโรบินโฮมโปรซื้อได้แต่ว่าซื้อตอนย่อตัวนะคะ
ก็ต้องย่อตัวเป็นย่อตัวพวกนี้เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ที่อย่าไปไล่ซื้อตอนที่เขียวนะฮะที่ตลาดช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้ถ้าดูถึงขนาดนี้คือว่าจะใช้แนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เป็นแนวรับนะครับ
ค่ะ
ของของช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายเนี่ยปกติหุ้นเราจะเล่นกันช่วงบ่ายนะฮะ ว่าจะเล่นขึ้นหรือเล่นลงนะครับ แต่เนื่องจากสัญญาณ indicator บอกว่าเป็นการปรับฐานนะฮะเริ่มปรับฐานกับปรับฐานก็ใช้เวลาวันสองวันทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับ
ค่ะ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์ขึ้นมาก็ชนแนวต้านแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี เค-Bank นะครับ ก็ก็จะไม่ไปแล้วก็จะตื้อๆล่ะนะครับ แล้วก็ออกข้างแล้วก็ซึมนะฮะ
ค่ะ
ในธนาคารพาณิชย์ไม่มีปัจจัยคือคือตอนนี้เราต้องดูปัจจัยสำคัญนะฮะว่าถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยต้องมีปัจจัยนะฮะถ้าไม่มีปัจจัยหรือว่า
ค่ะ
value ของมันเกินเนี่ยก็จะไม่มีใครเข้าไปไล่ต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วหุ้นที่มีปัจจัยก็คือกลุ่มน้ำมัน ปัจจัยก็คือถ้าราคาน้ำมันขึ้นต่อไปห้าสิบห้าเหรียญหกสิบเหรียญนะกลุ่มหุ้นพวกนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้น แต่ถ้าลงมันก็จะลงนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อตอนย่อนะคะ
ต้องซื้อตอนย่อเท่านั้น
ค่ะ สุดท้ายค่ะ
นะครับ
พี่นิพนธ์กำหนดกลยุทธ์ทิ้งท้ายย้ำตั้งแต่วันนี้จนถึงคาบเกี่ยวสัปดาห์หน้าค่ะ
เราจะมองว่าการขึ้นของตลาดหุ้นเป็นการขึ้นเพื่อจะจบนะฮะสำหรับหุ้นรายตัวหลายกลุ่มนะฮะคือกลุ่มน้ำมันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คงถือเงินสดเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เก็งกำเก็งกำไรเป็นรายตัวด้วยเงินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับแต่ละคนนะฮะ ไม่ได้มองว่าซื้อหุ้นตัวนี้แล้วมันจะรวยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการเก็งกำไรนะคะ ย้ำนะคะแล้วก็ซื้อตอนย่อนะคะ
ครับ ใช่ ให้รอดูหลังวันที่ยี่สิบนิดนึงว่าตลาดจะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จะจะลงไหมจะลงไหมนะครับ
ค่ะขอบพระ
ดูดูตอนนี้ยังถึงยี่สิบนะผมว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
แต่เดือนหน้าก็เดือนหน้าต้องระวังมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าตามกันต่อนะคะ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอร่าสำหรับมุมมองนะคะ หลังจากนี้ไปเป็นกลยุทธ์ของการเก็งกำไรนะคะ แล้วก็ต้องเลือกเป็นรายตัวเข้าไปในจังหวะที่หุ้นนั้นย่อนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะต่อรองราคาแล้วก็ขายในช่วงที่เด้งค่ะ ส่วนภาพของตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ ฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ปิดกันอยู่ในแดนลบกันหมดเลย ค่อนข้างจะสวนทางกับราคาทองคำที่ฟื้นตัวเมื่อคืนนี้นะคะ มาดูที่ฝั่งของยุโรปกันต่อ ฟุตซี่ก็ลงไปถึง หกสิบเก้า จุดนะคะ ปรับตัวลดลงมาอยู่ในแดนลบกันแบบนี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยค่ะ ตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดสองแปด จุดนะคะ ถึงแม้เราจะยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีความเสี่ยง แล้วก็ยังคงมีความผันผวน ขณะเดียวกันทางด้านของตลาดหลักทรัพย์เองก็พยายามที่จะผลักดันให้ตลาดหุ้นนั้นมี Market Cap ที่เติบโตนะคะ เดี๋ยวช่วง ข่าวจากห้องค้าเราจะกลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ มีหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ใหม่ เอ็ม เอ ไอ แล้วหลายบริษัทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายบริษัทนะคะ ที่เตรียมที่จะเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ซึ่งทางคุณประพันธ์เจริญประวัติผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ใหม่ เอ็ม เอ ไอ นะคะ ท่านก็บอกเขาว่าโอ้ในช่วงตั้งแต่ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่เนี่ยสี่บริษัทแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเหลืออีก สิบ บริษัทนะคะที่กำลังจะเข้าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ก็คิดว่าแนวโน้มทั้งหมดนะคะในปีนี้ตั้งเป้าไว้เนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บริษัทนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะสามารถสร้าง Market Cap ได้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท ก็ต้องรอดูนะคะว่าช่วงครึ่งหลังของปีจะสามารถเร่งเครื่องให้บริษัทจดทะเบียนเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ใหม่ได้มากขนาดไหนนะคะ ขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีการพูดถึงนะคะการผลักดันให้ธุรกิจครอบครัวนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของธุรกิจกงสีนะคะก็คือมีทายาทสืบทอดธุรกิจเนี่ยทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ บอกนะคะว่า ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยมีความสนใจที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นมากนะคะเพราะว่ามองว่าการเข้ามาจดทะเบียนในตลาดจะช่วยสร้างระบบแบ่งประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมทำให้ธุรกิจครอบครัวมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปได้ แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาทะเลาะกันในอนาคตสำหรับธุรกิจครอบครัวด้วยนะคะ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเป็นธุรกิจที่เป็นลักษณะของครอบครัวนะที่สนใจจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ก็ต้องรอดูนะคะ เรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วก็การผลักดันให้มีการจดทะเบียนมากยิ่งขึ้นค่ะ